ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงควรรู้คู่รถนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราได้มีโอกาสเดินทางกับนะครับ Isuzu Press Trip มีเขาเรียก Isuzu Mu X Press Trip
อ่าครับใช่ครับ
นะครับ เดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ ภาคเหนือนะครับชิมบรรยากาศในเรื่องของอากาศหนาวคือก็เริ่มจะหนาวหนาวไปแล้วหยุดหนาวแล้วกลับมาหนาวอีกทีนะครับก็ง่ายๆติดตามบรรยากาศกันดูว่าเป็นอย่างไรครับแล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับแต่งานนี้ง่ายๆหรือว่าเรามาทำการทดสอบทดลองรถ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ครับขับแบบสบายๆระยะทางก็จากเชียงใหม่นะครับบินมาลงเชียงใหม่นะครับก็ระยะทางมัน
ครับ
เกือบสองร้อยกิโล
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับมาถึงที่เชียงรายนะครับขึ้นเขาลงเขานะครับมีโค้งเยอะนะครับการตอบสนองต่างๆในสิ่งต่างๆมัน handling ต่างๆของ Isuzu Mu X ตัวเนี้ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียววันนี้ผมอยู่กับน้องเก่งครับอ่าสวัสดีครับน้องเก่งครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องเก่งจะมานั่งคุยกับเรานะครับอ่ะมาพูดถึงตัวรถน้องตัวรถตัวนี้ Mu X นะครับสี
เอ่อ Glacier Blue Mica ครับสีฟ้าใหม่
Glacier Blue Mica เป็นสีใหม่ที่สวยมาก
ครับ สวยมากครับก็คือ
สวยมากสวยมาก
เอ่อถ้าเกิดว่าอยู่ในเอ่อไม่โดนแสงแดดเนี่ยก็อาจจะดูสุขุมนะดูเป็นน้ำเงินเข้มนะครับแต่ว่า
ดูดูทึมๆนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าออกทึมๆนะถ้าออกกลางแดดแล้วจะดูสว่างสว่างนะอ่า
สว่างเลยครับความ metallic จะออกมาก็เรียกได้ว่าเป็นสองมิติ
โอ้โห เห็นได้ชัดเม็ดสี metallic คือเป็นเม็ดทรายเห็น
ใช่ใช่
ติดตัวรถเลย
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นตัวรถก็จะดูมีมิติที่แตกต่างกันระหว่างโดนแดดกับไม่โดนแดดด้วย
อ่า ครับผม
นะครับแล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรามองเกี่ยวกับจุดเปลี่ยนต่างๆของ The New Mu X ตัวใหม่นะครับด้านหน้าเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกกระจังหน้าวัสดุต่างๆแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเขี้ยวจากเดิมเนี่ยที่เป็นตัวโครเมียมนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็น
อ่า ครับผม อ่า
Black Chrome ให้ดูเข้มดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีวัสดุที่เรียกว่า Magnetite Grey อันนี้รอบคันเลย
อ่า ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณกระจังหน้านะครับไฟตัดหมอกราวหลังคาบันไดข้างต่างๆหรือแม้กระทั่งสีของล้อแม็กเองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสีใหม่ที่เรียกว่า
อ่า
Magnetite Grey นะครับ
อืมครับอ่าในส่วนต่อไปครับของเทคโนโลยีตัวนี้ที่ใส่ลงมาก็ง่ายๆคือว่ามีกล้อง
ครับ
เอดาร์
อ่า เอดา อยู่บริเวณนี้อ่าก็จะเป็น
อ่าเอดาร์
กล้องคู่นะครับกล้องสองตัวนะครับเรียกว่า
อ่า ครับ
ทรี ดี Imaging Stereo Camera นะ
ครับผม
ก็ทำงานเสมือนดวงตาอัจฉริยะที่จับวัตถุด้านหน้าเนี่ยแบบเรียลไทม์เลยทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ แปด จุดนะครับแล้วก็เรดาร์อีก
อ่า
สอง จุดด้วยนะครับเรียกได้ว่าระบบต่างๆทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยก็จะ
อืม
support ให้ตัวรถเองเนี่ยมีระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นจากรถทั่วๆไปใช้ก็จะมีไฟเตือนให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับคร่อมเลนขึ้นของขึ้นเขาแน่นอนว่าการเข้าโค้งทางแคบต่างๆเนี่ยก็จะมีขับทับเลนคร่อมเลนกันบ้าง
อ่า มีมีแน่นอนมีแน่นอนครับ
ตัวระบบก็จะเตือนให้เราว่าเอ้ยอันตรายนะเราขับคร่อมเลนอยู่นะครับหรือว่าเราบางทีเราขับบนภูเขาลงมาไหลมาเรื่อยๆนะฮะเราอาจจะใช้ engine brake เนาะนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ อ่า เออ
พอ รถเราเริ่มเข้าไปใกล้คันหน้าเนี่ยระบบคำนวณว่ามีโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะเกิดการชนคันหน้า
ครับ อ่า
ระบบก็จะเตือนนะครับเป็นระบบเขาเรียกว่าเอ่อ
อืม ครับผม
forward collision warning หรือ เอฟ ซี ดับเบิลยู
อื
ก็จะเตือนติ๊ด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 ว่า
ม อืม
เบรกได้แล้วนะอ่าอันตรายแล้วนะแบบนี้นะจริงๆในขบวนของเราที่เราเดินทางมาด้วยกันหลายๆคันนะครับก็มีทั้งเครื่องเอ่อสามพัน
อ่า อ่า ครับผม
แล้วก็เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ให้เลือกด้วย
มีหนึ่งจุดเก้าด้วยเหรอ
มี หนึ่งจุดเก้า ด้วยเมื่อวานที่เรามาด้วยกันจะเห็นว่ารถทุกคันก็เกาะกันมาปกตินะฮะนั่นหมายความว่ารถ
อ่า
หนึ่งจุดเก้า เองก็ไม่ได้มีปัญหาในการขับขึ้นเขาแต่อย่างใด
อ
นะเพราะว่าทุกคันก็ขับเกาะขบวนกันมาจนถึงปลายทางเอ่อได้อย่างปลอดภัยทุกคันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเอ่อใครสนใจเนี่ยเอ๊ะมีแต่
ืม ครับผม อืม
สามพัน หรือเปล่าไม่ใช่นะครับมีให้เลือกทั้ง
มีทางเลือกมีทางเลือก
สามพัน แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็มีให้เลือกทั้ง โฟร์ บาย โฟร์ กับเอ่อ โฟร์ บาย ทู ด้วย สี่คูณสี่ กับ สี่คูณสองด้วย
อ่ามีขับเคลื่อนสี่ล้อและขับเคลื่อนสองล้อ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับก็สีก็มีเหมือนกันหมดนะครับเทคโนโลยีก็มีพูดถึงช่วงล่างครับเป็นยังไงครับ
อ่าใช่ครับ ช่วงล่างตัวนี้นะครับก็เนื่องจากมันเป็น พี พี วี เนี่ยแล้วก็เซตออกมาให้มันเอ่อนุ่มนวลแล้วก็แตกต่างจากตัวปิกอัพของ Isuzu อยู่แล้วนะครับ
เขาบอกว่าข้างหน้าเป็น Double Wishbone
Double Wishbone ใช่ครับเอ่อเป็น
อ่า
Coil Spring Double Wishbone นะครับแล้วก็ตัวเอ่อปีกนกสองชั้นของเราเนี่ยก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติด้วย
ฮะ อื
นะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยรองรับเอ่อแรงสั่นสะเทือนต่างๆได้ดีกว่า
ม ซับ ซับให้มีความนุ่มนวลเกิดขึ้นมากขึ้น
ใช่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 แล้วก็จริงๆเอ่อช่วงล่างหลังเองเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเป็นแหนบหรือเปล่าแล้วว่าไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น
อืม โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวรุ่นนี้เปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนแล้วคุณเก่ง
เป็น เป็น five link แล้วครับ
แล้วเทคโนโลยีภายในนะครับภายในในการปรับเปลี่ยนยังไงบ้าง
ภายในหลักๆนะครับก็คือโทนสีห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยครับก็เขาเรียกว่าเป็น
อ่า
Macchiato Brown
ครับผม
นะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลที่ดูสุขุมขึ้น
ดุดัน
ดุดันขึ้น
เออแน่นอนต้องมีความดุดันแน่นอน
นะครับ ใช่แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆก็มาครบเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเนี่ยขนาด
อ่า ครับ
เก้า นิ้วต่อ Apple CarPlay ได้แบบ Wireless ด้วย
อืม โหสบายสบายเลย
นะครับ Air Auto ต่างๆ นี่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะ
อ
อ่านะคืรับตัวกระจกบังลมหน้าเองเนี่ยก็กรอง
ม
ยู วี เอ ยู วี บี ให้ด้วยอัตโนมัติ
อืม
ต่อให้ลูกค้าไม่ติดฟิล์มเนี่ยมันก็ช่วยกรองให้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม คือไม่ร้อนภายในรถ
ไม่ร้อนถูกต้องคือเรียกว่าเอ่อทำให้ตัวผู้ขับขี่เองสุขภาพดีด้วยความปลอดภัยต่างๆ ตรงนี้จะเห็นว่า
มี paddle shift
Paddle Shift ก็มีให้
อ่ามี paddle shift ให้มี
นะครับ
cruise control ให้
ถูกต้องด้านขวาเนี่ยเป็นพวกฟังก์ชันเกี่ยวกับระบบต่างๆของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ เอ ดี เอ เอส ต่างๆนะครับ การ Set Cruise Control
อืม ครับผม
นะครับ ซึ่งอันนี้บอกไว้ว่าเออเราพี่หมูได้ใช้ไหมฮะกด Cruise Control ตามรถคันหน้า
ได้ใช้ครับ
อ่า แล้วก็พอคันหน้าชะลอรถเราก็ชะลออ่า
เราก็ชะลอตาม คันหน้าเดินคันเร่งตามแล้วก็ไปตามอ่า
โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกหรือคันเร่งเลย
ครับผม